ค่ะมาพบกับเพนใน EP 5 นะคะ รีวิวการสอบครูผู้ช่วยภาคขอนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับการสอบภาคกอนะคะ ว่ามีวิธีการจัดการเวลายังไงนะคะ แล้วบรรยากาศการสอบเป็นยังไง เพื่อนๆสามารถติดตามได้ใน EP 4 ที่เพนรีวิวภาคกอไว้ได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ เพนก็จะมารีวิวการสอบภาคขอนะคะ ซึ่งก็คือ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ทั้งหมดก็จะเต็ม 200 คะแนนนะคะ วิชาที่เพื่อนๆสอบก็จะเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานต่างๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เพนก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะ ค่ะมาถึงในวิชาแรกนะคะ ในการสอบภาคขอ เราก็จะแยกวันสอบกับภาคกอนะคะ วิชาแรกก็จะเป็นวิชามาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอน ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำข้อสอบเป็นแบบปรนัยจริงๆเป็นปรนัยทั้งหมดนะคะในวิชานี้คือจะบอกว่ามันก็จะกระจายหน่อย เพราะว่าในหัวข้อในการจัดการเรียนการสอนก็จะแบ่งเป็นหลายหัวข้อย่อยนะคะ เช่น การเปลี่ยนแปลงบริบทโลกสังคม แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จิตวิทยาต่างๆ หลักสูตร การวัดประเมินผล การออกแบบนะคะ ประมาณนี้ ฉะนั้นนะคะ เวลาเราทำข้อสอบคิดว่าวิชาพวกนี้ค่ะ มันเป็นวิชาที่เราจะผ่านตามาเยอะมากๆอยู่แล้ว ฉะนั้นเพื่อนๆสแกนก่อนเลยค่ะว่าข้อสอบมีทั้งหมดกี่ข้อ เวลามีเท่าไหร่ เหมือนที่เพนได้บอกไปในภาคกนะคะ เสร็จแล้วรีบทำเลยค่ะ เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเห็นข้อสอบในวิชานี้นะคะ เพื่อนๆจะรีบตอบได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ค่ะวิชาต่อไปก็คือวิชาเอกนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ต้องถนัดอยู่แล้ว วิชานี้เพนไม่เป็นห่วงเลยค่ะ เราเหลือเวลาในการทำข้อสอบเยอะมาก เราก็เลยมีเวลามาทบทวนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเพื่อนๆเหลือเวลานะคะ อย่าพึ่ง เขาเรียกว่าอะไร อย่าพึ่งหยุดทำ อย่าพึ่งพัก อย่าพึ่งอะไรนะคะ พอทำเสร็จแล้วอยากให้เพื่อนๆใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่า ก็คือให้กลับมาลองทบทวนอีกรอบนึงว่าคำตอบที่เราตอบไปอะถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็เช็คอย่างละเอียดครบทุกข้อไหม เอ้ยตรงไหนที่เราคิดว่าเรายังไม่มั่นใจกลับไปดูอีกทีนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือลองคำนวณคะแนนไว้เลยค่ะ คิดว่าเพื่อนจะได้เท่าไหร่ แล้วก็เราลองมาดูกันตอนที่ประกาศผลสอบนะคะ วิชาต่อไปนะคะที่ แอบยากใช่ไหมคะก็คือความรอบรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและแนวทางการปฏิรูปการศึกษานะคะนี่ก็เต็ม 25 คะแนนโชคดีที่อัตราส่วนคะแนนน้อยหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เกี่ยวกับการศึกษาทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็แนวทางการปฏิรูปการศึกษา ทั้งหมดนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะคะแล้วลองทำข้อสอบลองจับเวลาแล้วก็มาทำนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นอัตราส่วนคะแนนที่น้อยใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราทำข้อสอบนะคะ มันมีหัวข้อย่อยเยอะฉะนั้นมันก็จะกระจายมันก็จะอาจจะบางข้อก็อาจจะลึกมากๆนะคะบางข้อก็จะแบบเฮ้ยโอ้โหลงไปถึงตรงนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็กระจายนะคะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบให้เพื่อนๆเปิดดูเช่นเดิมค่ะเปิดดูว่าข้อสอบทั้งหมดทั้งชุดเนี่ยนะคะถามเกี่ยวกับประมาณว่าอะไรเสร็จแล้วรีบลงมือทำเลยค่ะอันไหนที่มั่นใจรีบฝนลงไปในกระดาษคำตอบเลยค่ะอย่างที่เพนรีวิวไว้ในภาคกนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการสอบภาคขอทั้งหมดซึ่งเพนขอแนะนำอีกนิดนึงนะคะก็คือภาคขอเนี่ยถ้าเราลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกับภาคกอนะคะภาคกอจะเป็นเช่นวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหม่รวมถึงกับที่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ถนัดยกเว้นคนที่อาจจะเป็นวิชาเอกวิทย์คณิตนะคะซึ่งก็จะมีพื้นฐานเกี่ยวกับด้านคณิตศาสตร์เยอะหน่อยอันนี้ก็จะโอเคเลยนะคะคิดว่าทำข้อสอบได้แต่สำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่ถนัดในวิชานี้นะคะ ก็จริงๆเราก็ไม่เป็นไรนะคะแต่พยายาม คำนวณเวลาทำในเขาเรียกว่าอะไรนะคะทำในห้องสอบพยายามคำนวณว่าเราจะทำออกมาได้กี่คะแนนลองคำนวณข้อผิดพลาดลองดูนะคะเสร็จแล้วทำไมเพนถึงพูด refer ไปถึงภาคกนะคะเพราะว่า เพนคิดว่าถ้าสมมติเราได้ อาจจะได้คะแนนในภาคกน้อยเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ถนัดในบางวิชาเรามาเก็บคะแนนในภาคขอนะคะซึ่งก็คือวิชาเอกของเรานั่นเองและวิชาการศึกษาซึ่งหลายๆคนน่ะเคยเรียนมาแล้วหลายรอบนะคะในคณะของเรานั่นเองฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆน่ะเก็บคะแนนในภาคขอนี้ไว้ให้เยอะๆนะคะ ค่ะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากทราบเทคนิคในการทำข้อสอบต่างๆในห้องสอบเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามมาได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือว่าเพื่อนๆนะคะสามารถเข้าไปดูเทคนิคในการทำข้อสอบในเพจต่างๆหรือว่าลองทำข้อสอบให้ชินให้เป๊ะให้พร้อมมากที่สุดนะคะเพื่อที่เราจะทำข้อสอบได้ค่ะ ค่ะจบไปแล้วกับการรีวิวการสอบภาคขอนะคะและในคลิปถัดไปเพนก็จะมารีวิวการสอบภาคคอก็คือการสอบสัมภาษณ์แล้วก็สอบสอนครูผู้ช่วยค่ะ